สวัสดีครับผมเซลอาร์มนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับวันนี้อาร์มก็จะมาพาทุกคนเนี่ยไปลองทดลองขับ4ประตู4เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็จะมีไททันตัว Mega Cab ที่เป็นตัว Low Rider ด้วยนะครับผมเดี๋ยว feeling การขับขี่จะเป็นยังไงนุ่มนวลแค่ไหนเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับตัว Double Cab 4 Wheel นะครับ
อันนี้เป็น4ประตูครับ
ครับ
เสร็จได้เลยครับ
สถานีแรกเดี๋ยวเรามาทดสอบกันที่ลูกระนาดก่อนนะครับ อันนี้ก็เดินความเร็วเข้าประมาณ
ประมาณสัก20 25ก็ได้ครับ
20-25 นะครับ
แล้วก็ดูกันว่าช่วงล่างใหม่เราเป็นไงก็บอกโช้คที่ใหญ่ขึ้นรับแรงกระแทกได้ดีขนาดไหนลองดูครับ
ครับ เราเลี้ยงความเร็วกันไว้ที่ 20
โค้งแรกก็ลองความเร็วไม่เกิน40นะครับถ้าสังเกตหน้าจอทันก็ลองดูหน้าจอไปด้วยนะครับว่ามันจะขึ้นยังไง
ถือว่า ครับ ได้ครับ
เพิ่มความเร็วได้อีกนิดนะครับ ก็ ไม่เกิน40นะครับ เข้าทางตรงปุ๊บเหยียบคันเร่งได้เต็มที่นะครับ ไปดูการตอบสนองคันเร่งรอยต่อของเกียร์เป็นยังไงบ้างครับความนุ่มนวลแต่ละเปลี่ยน
ถึงทางตรงแล้ว ครับ
ถึงปลายสโลว์ก็ค่อยๆแตะเบรกชะลอได้เลยครับ
นี้ก็กดสโลว์ครับ
โอเคไปโค้งขวาครับ ขวาแล้วซ้ายนะครับ ข้างหน้าจะเจอสลาลมนะครับความเร็วก็ไม่เกิน40เหมือนเดิมครับเริ่มจากทางขวาครับ
ครับ ขวาก่อนเนาะ
มาจากซ้ายครับ
ความเร็ว 40อึ๊บ
ประคองคันเร่งไว้ให้ความเร็วให้คงที่ไปเลยครับ
ครับ
ดูเรื่องของการยึดเกาะถนนเนี่ยความแม่นยำพวงมาลัยการโยนตัวรถเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ความเร็วคงที่ไปตลอดเลยครับ
ครับ
ตลอดโค้งไม่เกิน40นะครับแตะคันเร่งประคองไว้เบาๆครับ ซ้ายขวา lane change เหมือนเดิมความเร็วเท่าเดิมเลยครับแล้วก็หักหลบขวาแล้วกลับมาซ้ายครับ
ครับ
ไม่ต้องแตะเบรกนะครับ
ความเร็ว 40
โอเคอันนี้ยกคันเร่งครับแตะเบรกชะลอเลย
ครับ
เดี๋ยวปล่อยไหลเข้าไปได้เลยครับปล่อยเบรกเลยครับ ปล่อยเบรกเลยโอเค โอเคครับต่อเบอร์4เลยครับ
ครับ
โอเคครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองขับเจ้าตัว Mitsubishi Mega Cab ตัวเตี้ยนะครับ จะเป็นตัวที่มีน้ำหนักบรรทุก 500 กิโลนะครับ เดี๋ยว feeling จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปนั่งกันครับ เนื่องด้วยที่ ผมเนี่ยจะต้องเป็นคนถ่ายนะครับ ก็เลยจะให้พี่ instructor เนี่ยเป็นคนขับให้ เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันครับ
ครับครับก็สวัสดีครับก็ณัฐพรนามจักรนะครับวันนี้มาเป็น instructor ในการพาไปดูเส้นทางครับพาไปแนะนำผลิตภัณฑ์ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มมาทำการทดสอบกันนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton ตัวใหม่นี้นะครับเริ่มแรกเลยสถานีทดสอบของเราก็จะเจอกับ bumper นะครับความเร็วที่ใช้ก็อยู่ที่ประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลองดูครับคันนี้เราบรรทุกน้ำหนักมาที่500 กิโลกรัมทางด้านหลังนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าช่วงล่างของเราเนี่ย รองรับนะครับทั้งการบรรทุกน้ำหนักและการใช้งานทั่วไปนะครับถอยต่อมาครับเดี๋ยวเข้าโค้งซ้ายครับความเร็วที่เราใช้ก็อยู่ประมาณ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ การทรงตัวของตัวรถก็ยังดีอยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับน้ำหนักเราเซ็ตมาแล้วแล้วตรงนี้ครับเป็นช่วงทางตรงผมขออนุญาตลองกดคันเร่งให้ดูนะครับ ดู โอเคนะครับก็เครื่อง CNT6 ของเรานะครับคันนี้150แรงม้านะครับแรงบิด330นิวตันเมตรนะครับ การออกตัวเนี่ยถือว่ากำลังเครื่องยนต์เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานเลยเพราะว่า แรงบิดของเราเนี่ยมาตั้งแต่รอบต่ำอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีน้ำหนักบรรทุกก็ตามเนี่ยเวลาที่ตอนเราแตะคันเร่งไปปุ๊บเนี่ยรถมันสามารถเคลื่อนตัวไปได้อย่างรวดเร็วเลยทันทีนะครับ มาดูเรื่องการบังคับเลี้ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับนี้จะเป็นโค้งซ้าย ใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับอย่างที่บอกครับของเราเนี่ยมีน้ำหนักบรรทุกที่ด้านหลังนะครับแต่ว่าการเซตช่วงล่างของเราเนี่ยทำไว้ทั้งเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกส่วนหนึ่งแล้วก็รองรับการใช้งานบนท้องถนนทั่วไปอย่างเช่นนี้ครับเราจะเจอกับทางที่เป็น lane change นะครับหรือว่าสถานการณ์บนท้องถนนเช่นเราต้องหักหลบขวาและหักหลบซ้ายในทันทีนะครับรถก็ยังควบคุมในการบังคับเลี้ยวได้อย่างง่ายอยู่ครับ ก่อนที่จะจบเรามาลองดู bumper กันอีกครั้งหนึ่งครับดูเรื่องของการสั่นสะเทือนดูครับ เห็นไหมครับว่าช่วงล่างของเราเนี่ยตอบสนองการใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับ
เจ้า All New Triton Mega Cab Lowrider นะครับ ช่วงล่าง Handling ก็ตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้ง การเปลี่ยนเลนอย่างกระทันหันนะครับ ก็สามารถควบคุมได้อย่างปลอดภัยนะครับ รวมไปถึงสถานีที่เป็นลูกระนาดหรือ bumper นะครับ ก็สามารถซับแรงกระแทกได้อย่างดีนะครับ ห้องโดยสารก็กว้างขึ้นกว่าเดิมครับ สามารถบรรทุกลังผลไม้ได้สูงสุดถึง 9 ลังเลยนะครับ อัตราการเร่งนะครับ ถือว่าทำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ แม้ว่าจะมีน้ำหนักบรรทุกอยู่ท้ายกระบะอยู่ 500 กิโลนะครับ ก็สามารถ เร่งได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ด้วยเครื่องยนต์ 4N16 ของเรานะครับ 150 แรงม้าก็สามารถตอบสนองคันเร่งได้อย่างดีเยี่ยม เจ้า 4 ประตู 4 Wheel Gear Auto นะครับ อัตราเร่งก็ถือว่าทำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ การเข้าโค้ง การยึดเกาะนะครับ การสลาล่อมก็ถือว่า ทำได้อย่างดีเยี่ยมเช่นกันนะครับ ช่วงล่างนี่ถือว่าเอาอยู่จริงๆครับ